ในขณะนี้นะครับ ใกล้ชุมชนใกล้ที่อยู่อาศัยนะครับเพราะมันส่งกลิ่นเหม็นแล้วก็มีแต่ของไม่ดีนะครับคำว่าขยะนะครับ เอาส่วนที่เหลือที่จะไปใช้ประโยชน์ได้ กลับมาใช้เป็น เชื้อเพลิงในการที่จะ กังหันทำให้เกิด ไม่มีเพื่อเป็นการบริหารจัดการขยะให้เป็นระบบแล้วก็มีประสิทธิภาพแล้วก็ใช้ของเหลือใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่านะครับในรายละเอียดผมจะให้ทางเจ้าหน้าที่พิเศษ ทำให้การแก้ไขปัญหาที่หมักหมมมาเนี่ยแก้ไขได้รวดเร็วขึ้นนะครับคสช.ดำเนินการได้เลย ทำให้การแก้ไขปัญหาเกิดประสิทธิภาพขึ้นจังหวัดลำปาง เราก็มีความพร้อมที่จะให้เกิดโครงการ โรงไฟฟ้าจากขยะ โรง ตามขนาดตามขีดความสามารถของเขาเนี่ย จะสามารถรับขยะได้วันละสามร้อยห้าสิบตัน นะครับความรู้ให้ความเข้าใจสามารถทำได้หลายวิธีนะครับวิธีที่ทางโรงงานนำหรือว่าทางบริษัททำนั้นก็เป็นวิธีหนึ่ง
ในเบื้องต้นในเรื่องของพลังงานคิดว่าทุกท่านเนี่ย ในประเทศไทยหรือว่าในจังหวัดลำปางเองเนี่ย ความรู้ในเรื่องของพลังงานเนี่ยยังค่อนข้างจะน้อยนะคะว่าเอ๊ะถ้าเราไม่เกิด ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยว มาชี้แจงตั้งแต่แรกนะครับ เอาไว้ไม่ใช่เวทีนี้นะครับ นะถ้าเวทีนี้ผมขอความร่วมมือขอความกรุณาท่าน ต้องให้เกียรติแก่หัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่ของรัฐที่มาช่วยชี้แจงนะครับ แล้วก็ผม คือถ้าท่านไม่ฟังผมก็เชิญท่านกลับไปก่อนนะครับคนที่จะฟังมีอยู่นะ นะ ถ้าท่านฟังแล้วท่าน สร้างบรรยากาศนี้มันเป็นไม่ใช่บรรยากาศที่จะเกิดความเข้าใจนะครับทางบริษัทหรือหน่วยงานหนึ่งเขาอาจจะย้ายไปอยู่ที่อื่น นะนะ
ครับผมผู้ที่ว่าเป็นคำปาครับ เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องบ้านไปเห็นฟังผมนะครับ อ่าฟังก่อนนะครับเนาะฟังก่อนวัตถุประสงค์นะครับคือการสร้างไฟฟ้านี่ผมไม่ได้ว่าผมจะสร้างนะครับ ผมไปดูงานมาว่าเอาข้อเสนอพ่อแม่พี่น้องฟังว่าถ้าพ่อพี่น้องเห็นนี้ตัวเก่าถ้าพ่อพี่น้องมาเห็นนี้ตัวผมกับเอาแค่นั้นครับ อ่าแค่นั้นคือวันนี้นะครับผมไม่ได้มีอย่าง
เกิดที่บ้านป่าเหียง โตที่ป่าเหียง คิดว่าคงจะตายที่ป่าเหียงนี่แหละ สิ่งที่สกปรกที่เกิดขึ้นกับบ้านเราเมืองเรา ผมเห็นด้วยครับ แต่ทำไม ชาวบ้านจึงแต่งชุดดำ ทำไมพวกผมถึงต้องมาประชุมกันอย่างล้นหลามร้อนก็ร้อนหิวก็หิวน้ำก็ยังไม่ได้ทานข้าวยังไม่ได้
ที่ผมเอ่ยชื่อมานั้นล้วนแล้วแต่ตั้งโรงงานไฟฟ้าเพราะเหตุผลขยะล้นเมืองแต่ลำปางขยะไม่ล้นเมืองท่านมาตั้งทำไม ท่านจะมาแก้ไขปัญหาอะไรให้กับลำปาง เพราะลำปางขยะมาล้นเมือง โรงไฟฟ้าอันนี้จุดประสงค์หลักคือกำจัดขยะ ท่านผู้อำนวยการกองควบคุมมลพิษสิ่งแวดล้อมของเทศบาลนครภูเก็ตคุณประชุมสุริยะ เป็นผู้พูดเลยครับว่าภูเก็ตที่ตั้งนั้นไฟฟ้าไม่ใช่ธุรกิจหลัก แต่เหตุผลหลักคือกำจัดขยะครับ ท่านคิดว่าพวกเราไม่ใช่คนลำปางหรือยังไงถึงอ้างอย่างนี้ ลำปางก็รู้ทั้งบ้านทั้งเมืองว่าเรามีโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าที่อำเภอแม่เมาะอยู่แล้ว ผลิตกระแสไฟฟ้าได้ทั้งหมด สองพันหกร้อยยี่สิบห้า เมกะวัตต์ ของท่านแค่ หกจุดห้า เอง จะมาช่วยอะไรได้ ไฟฟ้าที่แม่เมาะผลิตเหลือเฟือนะท่าน ส่งไปขายภาคเหนือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งภาคกลาง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งอีสาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ขออ้างอิงเอาบุญญาบารมีขององค์พระธาตุลำปางหลวง อ้างอิงเอาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเกษมเขมโก มาขอดลจิตดลใจท่านผู้ที่มีอำนาจวาสนาในการอนุมัติ มีอำนาจในการอนุมัติใบอนุญาตต่างๆกรุณายับยั้งอย่าอนุมัติให้โรงงานตั้งที่บ้านป่าเหียงเลยครับ ไปที่ดีสิ่งแวดล้อมที่ดีทรัพยากรธรรมชาติที่ดีแก่บ้านทุกครับโปรดย้ายไปที่อื่นครับผม
ครับขอบคุณครับที่สว่างนะครับที่สว่างครับผมจะนำมาเป็นข้อมูลในการให้เจ้าหน้าที่ของรัฐ ในภาคส่วนอื่นๆเอาไป ประกอบการพิจารณานะครับในการดำเนินการหน้าที่ของท่านนะครับต่อไปนะครับขอให้หมู่หนึ่งหมู่สองแล้วก็ น้ำวิชัยที่อยู่ได้ ออกแล้ว ทุกหมู่แย้งท่านก็สามารถที่จะนอกเหนือจากที่มาชี้แจงในนี้แล้ว ที่กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยหมู่หนึ่งทางบกที่สามสอง ก็ได้นะครับจะได้นำข้อมูลของท่านความเข้าใจชี้แจงประชาชนในพื้นที่ได้รับผลกระทบ ทั้งกระทบในพื้นที่และพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ผมยังยืนยันว่า ยังไม่ได้อนุญาตในการจัดตั้งนะครับอยู่ในระหว่างขั้นตอนการดำเนินการ จากภาคส่วนต่างๆรวมถึงทางของบริษัทนะครับขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับทุกท่านครับพบกันใหม่นะครับในโอกาสที่ท่านอยากให้ผมเข้ามาร่วมดำเนินการครับขอขอบคุณครับ ขอปิดประชุมครับ